สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับในรายการทีวีไทยไกด์นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพี่ชลีอยู่ที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับท่านผู้ชมครับด้านหลังพี่ชลีนะครับที่เห็นภูเขาลิบๆนั่นก็คือแหล่งท่องเที่ยวติดอันดับหนึ่งของอำเภอปราณบุรีเลยนะครับเขาอันนั้นเขาเรียกว่าเขากะโหลกนะครับเคยได้ยินแล้วใช่ไหมครับบริเวณของเขากะโหลกนะครับก็จะมีชายหาดที่สวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้นะครับก็จะพี่ชลีอยู่ที่รีสอร์ทบ้านทบประเสริฐภูลสวัสดิ์นะครับบ้านทบประเสริฐภูลสวัสดิ์นี้เป็นรีสอร์ทที่ติดชายทะเลเลยซึ่งมีชายหาดอยู่หน้ารีสอร์ทเลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมครับที่นั่งข้างๆพี่ชลีนะครับก็คือผู้บริหารบ้านทบประเสริฐนะครับก็คือพี่ถาวรนะครับพี่ถาวรสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับผม
บ ครับพี่ถาวรครับผมเรียนถามเลยฮะ
ครับ
พี่นึกยังไงหรือพี่มีแรงบันดาลใจอะไรครับมาเปิดบ้านทบประเสริฐขึ้นที่เนี่ยครับ
ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรอะครับนึกสนุกสนุกกับสองคนน้องชายสร้างกระต๊อบเล็กๆหลังหนึ่งก็นอน
หลังหนึ่ง
ครับก็พักได้ประมาณสัก7-8ท่านอ่ะ
ฮะ
ก็มีลูกค้ามาติดต่อเลยก็ได้ทุนมาก้อนหนึ่ง แล้วก็กู้ก้อนหนึ่งแล้วก็มาสร้างเป็นรีสอร์ทบ้านพักทบประเสริฐภูรีสอร์ทนี่แหละครับ
อ๋อก็คือจริงๆแล้วก็ทำกันเพื่อการพักผ่อนในครอบครัวว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะ
ครับ แล้ว
เนื่องจากว่าที่ดินของเรานี่มันเป็นของเราเอง
ของเราเองครับ
โอ้สบายไม่มีต้นทุนการผลิตมาก
ครับผม
ฮะนั่นแหละ ก็เลยมาทำรีสอร์ท
เลย ใช่
ฮะ
และอย่างผมก็เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็เป็นประธานอสมของหมู่บ้าน
อืม
แล้วก็เป็นคนที่รักธรรมชาติ
อืม
อะไรก็แล้วแต่ผมใช้ธรรมชาติทั้งหมด
อืม
คือ
นั่นสิคือธรรมชาติที่พี่บอกเนี่ยผมพูดได้เลยว่าอันเนี้ยเรื่องจริงเพราะว่าที่ผมเข้าไปดูไปสัมผัสในห้องนอนเนี่ย
ครับ
ไอ้โคมไฟหัวเตียงนั่นน่ะปกติก็เป็นโคมไฟธรรมดาตามอะไรทั่วๆไปของพี่ใช้เปลือกหอย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ create คือนึกขึ้นเองคือว่านึกยังไงฮะแบบนั้น
มันนึก ก็มีพระโคกเป็นด้านศิลปะเราก็มาคิดกันดูว่าเราเอาทรงมาก่อนเราทำตาลแล้วก็เอารูปตาลดีกว่ากระบอก
เออ
ไม่เอาเฮ้ยอยู่ทะเลต้องมีหอย
เออ
มีหอยทุกเกือบทุกอย่างอ่ะ
มันต้องให้เข้ากับบรรยากาศ
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็คือการตกแต่ง
ใช่
ใช่ไหมครับแล้วห้องพักของพี่เนี่ย พี่ไม่นึกว่ามันโล่งเหรอเพราะว่าเวลาเราเข้าพักเนี่ยโอ้โหกระจกรอบด้านเลยซึ่งมันดีอย่างใช่ไหมฮะก็คือพอเปิดม่านปุ๊บโอ้โหมองเห็นทะเลเลย
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับเพราะเราต้องการบรรยากาศ
ใช่ไหมฮะ นี่คือ อ๋อ
เราต้องการไอเดียเราต้องคิดในมุมมองว่า ทำยังไงให้เห็นธรรมชาติเมื่อเป็นคนรักธรรมชาติต้องให้เห็นธรรมชาติ
ถูก
ต้องพยายามปลูกต้นไม้ต้องพยายามสร้างสีสันให้มาก
อ๋อ นี่ก็คือที่มาที่ไป
ครับ
ของบ้านทบประเสริฐภูลสวัสดิ์
พูนรีสอร์ทครับ
พูลรีสอร์ทใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
คำว่าทบประเสริฐพูลรีสอร์ทมาจากไหนฮะ
คำว่าทบนี่ทบคือชื่อย่าของผมนะครับชื่อย่าเสิร์ชชื่อพ่อผมครับ พูนคือผมน้ำคุณพูนสวัสดิ์เลยก็เอาพูนมาครับ
อ๋อทบประเสริฐพูลรีสอร์ท
ครับเพื่อย่อให้สั้นและจับใจความได้ง่ายนิดนึงครับ
อ๋อนี่ก็คือที่มาที่ไป
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ นอกจากห้องพักแล้วผมเห็นพี่จะมีซาเล้งอยู่คันหนึ่งสวยๆเอาไว้ทำอะไรพี่
ใช่ใช่ เอาไว้บริการลูกค้าครับอย่างเช่นลูกค้าต้องการไปเที่ยวไปชมวิวชมอะไรหรือ ขับรถแก้เหงาก็ได้
อ๋อเรามีบริการตัวนี้ให้
ครับ มีบริการครับ
สมมุติว่าลูกค้ามาพักที่เรานะครับอยากไปเที่ยวเขาก็โลขี้เกียจขับรถยนต์ไป
ครับ
เรามีเจ้าหน้าที่พาซาเล้งให้นั่งสบายๆที่เนี่ยเหรอ
ได้ครับ ได้ครับ
พวกนี้ฝรั่งชอบมากพวกเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมเขาจะชอบนั่งบรรยากาศไอ้นั่งรถแบบนี้ได้อีทแอร์กินบรรยากาศใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเอาอย่างนี้ พี่ถาวรฮะสมมุติว่าถ้ามีท่านผู้ชมสนใจนะครับอยากจะมาพักที่บ้านทบประเสริฐของเรานะครับพี่ถาวรช่วย บอกเส้นทางหน่อยเริ่มเอางี้เริ่มง่ายๆจากสี่แยกปราณเลย
ครับ
วิ่งยังไง
วิ่งมาทางเส้นบายพาสหรือเส้นทางอำเภอหัวหินก็ได้ครับมาถึง จะวิ่งมาตรงเข้ามาอำเภอปราณบุรีจะมีโลตัส ถึงโลตัสเลี้ยวซ้ายวิ่งเข้ามาตามเส้นเมนของตำบลปากน้ำปานพอถึงตำบลปากน้ำปานปั๊บ เห็นทะเลให้ทะเลอยู่ซ้ายมือ วิ่งตรงมาอีกประมาณ2 กิโล1 กิโลครึ่งถึงครับ
อ๋อเข้าใจง่ายๆก็คือพอเห็นโลตัสปุ๊บ
ครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าทางโลตัส
ใช่ครับ
วิ่งตรงมาเลยวิ่งมาเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะมีสามแยก
ใช่ครับ
เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าทางปากน้ำปาน
ใช่ครับ
ก่อนจะถึงปากน้ำปานมีวงเวียน
ใช่ครับ
วงเวียนนั้นเขาเขียนมีป้ายไปเขากะโหลก
ใช่เราไม่ไปเขาก็หลบเราวิ่งตรง
ยึดหลัก อ้าวไม่ไป เราวิ่งตรงเลย
วิ่งตรงให้ถึงทะเลเลย
อ๋อวิ่งทะลุเข้าไปที่ปากน้ำปานเลย
วิ่งไม่ถึงปากน้ำปานวิ่งตรงลงทะเลกงวงเวียนเลยครับ
อ๋อ ไม่ต้องไปเขากะโหลก
กง ไม่ต้องครับ
อ๋อวงเวียนนั้นน่ะพอเลี้ยวขวาปุ๊บก็วิ่งตรงเลยจะมีแยกอะไรไม่สนใจ
ครับ ไม่ต้องสนใจ
วิ่งตรงให้ลงทะเลเลย
ตรงให้ถึงทะเลเลย
พอถึงทะเล
พอเลี้ย วขวาปุ๊บ จะถึงเอวาซอนหน้าทะเลเอวาซอน
ครับ
เอวาซอนนี่โรงแรม5 ดาวอยู่แล้ว
ใช่
ปุ๊บวิ่งจากตรงนั้นมาอีกประมาณกิโลหนึ่งถึง
ถึงเราเลย
ครับผม
โอ้ยง่าย
ง่ายมากครับ
มาง่ายเลยท่านผู้ชมครับถ้าจะมาบ้านพักทบประเสริฐเนี่ยนะครับง่ายมากหรือถ้าท่านผู้ชมมาไม่ถูกยังไงนะครับด้านบนพิชลีเนี่ยนะครับก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ของพี่ถาวรแมสไว้ยังไงก็ต้องโทรกันมาล่วงหน้าบ้างก็ดีนะครับเพราะที่นี่เต็มบ่อยมากนะครับแล้วยิ่งช่วงวันนักขัตฤกษ์วันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยต้องจองล่วงหน้ากันเลยเพราะว่าชายหาดปราณบุรีเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับคนไม่ค่อยเที่ยวชะอำไม่ค่อยเที่ยวหัวหินกันแล้วครับเพราะมันเยอะแล้วมันสกปรกขับรถอีกนิดเดียวมาถึงปราณ ทะเลธรรมชาติที่นี่ยังบริสุทธิ์อยู่มากนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พี่ถาวรครับวันนี้นะครับทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ถาวรมากๆนะครับที่ให้โอกาสนะครับ ทางรายการทีวีไทยไกด์ของเรานะครับมาถ่ายทำบรรยากาศบ้านทบประเสริฐ
ครับ
นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับวันหน้าวันหลังถ้าท่านผู้ชมมาเที่ยวนะครับเอ่ยชื่อรายการเราพี่ถาวรลดนิดๆนะ <laughs> มีส่วนลดบ้าง
ไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าไม่ตรงเทศกาลวันหยุดต่อเนื่องไม่มีปัญหาครับ
นั่นแหละ
คุยง่ายสบายใจ
มาหาพี่ถาวรเนี่ยนะ
ครับ
คุยกันแกเป็นคนแบบเต็มเต็มมาฮะแบบเต็มที่เลยลูกทุกใจนักเลงมากๆนะครับท่านผู้ชมครับพี่ชลียืนยันเลย ยังไงนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวนะครับต้องการพักผ่อนในบรรยากาศชายทะเลที่สวยงามนะครับพี่ชลีแนะนำเลยครับเดินทางไม่นานนักนะครับจากกรุงเทพนะครับวิ่งตรงลงใต้นะครับก่อนถึงประจวบนะครับอำเภอปราณบุรีนะครับแวะมาที่นี่เลยครับบ้านพักทบประเสริฐพูนรีสอร์ทนะครับอย่าลืมแวะมาพักนะครับการบริการเขาดีมากๆท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลงกับรายการทีวีไทยไกด์วันนี้นะครับพี่ชลีกับพี่ถาวรนะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ